สวัสดีครับ น้องๆหลานๆที่ติดตามสารคดีชีวิตของครูไพบูลย์ เป๋หลังค่อม จากตอนที่1มาถึงตอนที่12คราวนี้ไม่อารัมภบทมากแล้วครับ เชิญรับฟังตอนต่อไปได้เลยครับ ในที่สุด วันเวลาแห่งการสอบวาดเขียนตรีโทของสนามสอบ เมืองนครศรีธรรมราช ประจำปีพ.ศ. 2506ก็เวียนมาอีกครั้ง สัปดาห์แรกของการสอบเริ่มต้นด้วยวิชาครู สอบ1วัน วันที่2และที่3สอบ วาดลายเครือเถา วันที่4และวันที่5สอบลายไทย ผมกับรสรินไม่ไปวุ่นวายที่ห้องสอบ เพราะเราสอบกันได้หมดแล้ว คงรอแต่วันสอบที่มีวิชาที่เราจะต้องสอบ ผมเองสอบวิชาเดียวคือวิชาวาดเส้น รสรินสอบ3วิชา คือวิชาวาดเส้นหุ่นนิ่ง และภาพร่าง การสอบจัดขึ้นที่โรงเรียนศิลปหัตถกรรมนครศรีธรรมราช ตั้งอยู่ในวัดวังตะวันออก สัปดาห์ที่2สอบวาดเส้นหรือวาดดอกไม้ คณะกรรมการควบคุมสอบ คือครูสอนวาดเขียนในโรงเรียนมัธยมประจำจังหวัด กรรมการมีหน้าที่แค่ นำวัตถุตามข้อสอบ ที่ออกมาจากกรรมการส่วนกลาง หรือกรมอาชีวศึกษา มาจัดวาง ซึ่งแต่ละปีของการวาดเส้น จะมีดอกไม้ใส่แจกันใส่กะละมังอ่างหรือแจกันทรงเตี้ย ตามแต่ข้อสอบจะจัดวาง ตามแต่ข้อสอบจะระบุมาจัดวาง มีผ้าม่านและ มีวัตถุอื่นประกอบ เช่น ผลไม้ส้มชมพู่ สักผลหรือสองผล สำหรับที่นั่งผู้เข้าสอบมีสิทธิ์เลือกหามุมที่แต่ละคนชอบหรือถนัด สามารถเลื่อนและเลือกที่นั่งได้ตามชอบ ใครเข้าห้องสอบก่อนก็มีสิทธิ์เลือกที่นั่งก่อน ขณะที่ผมเดินหามุม ที่เหมาะสำหรับผม รสรินก็คอยเดินตามประกบไม่ห่าง พอผมได้ที่นั่งรสรินก็นั่งลงข้างๆผม การสอบวาดรูปทุกวิชา ยกเว้นวิชาครู ผู้สอบสามารถดูกันได้ถามกันได้ ใครจะเข้าไปดูเขาวาดในห้องสอบก็ได้ แต่ห้ามวาดให้กันเด็ดขาด ผมรู้ซึ้งในข้อนี้ดี แต่ความที่ผมมีชื่อเสียงมาจากการสอบในสนามสอบโรงเรียนเพาะช่าง แล้วมีการบอกกล่าวเล่าขาน ต่อๆกันในห้องสอบว่า ผมสอบได้5 ชุดในปีเดียว มาจากสนามสอบกรุงเทพ ทำให้ผมกลายเป็นคนโดดเด่นในสายตาของผู้เข้าสอบ ผมเดินผ่านไปตรงไหน ผู้เข้าสอบก็จะร้องขอ ให้ผมช่วยวิจารณ์ชี้แนะ ผมก็พูดอธิบายเท่าที่พอจะพูดได้ แต่การที่ผมได้รับการยกย่องว่าวาดเก่ง แล้วยังควงแฟนสาวมานั่งสอบด้วย มันทำให้ผมมีศัตรูแบบลับๆเกิดขึ้น โดยที่ผมไม่รู้ตัว และผมจะเล่า ต่อในตอนหน้า ปกติการสอบในวิชาวาดเส้นและหุ่นนิ่ง จะใช้เวลาสอบ2 วัน วันละ5 ชั่วโมง ผู้วางกฎการสอบคงเผื่อไว้ว่า ใครทำงานวันแรกเสีย หรืออาจวาดไม่ได้ดังใจ จะได้แก้ไขในวันที่2แต่ผมใช้เวลาสอบแค่วันเดียว หรือ5 ชั่วโมงแรกก็ส่งงานที่สอบให้คณะกรรมการไป ส่วนวันที่2ก็ไปเสดูเพื่อนๆสอบ ผมทำแบบนี้มาตั้งแต่การสอบครั้งแรกที่กรุงเทพมหานคร ด้วยความรู้สึกที่บอกตนเองว่า สอบวันเดียว แต่ตั้งใจวาดให้ดีให้เสร็จก็พอแล้ว แต่ผมอาจมีความผิดที่ว่า ตลอดเวลาที่ผมนั่งสอบวาดภาพดอกไม้ ผมใช้สีแบบไหน รสรินก็ใช้สีแบบนั้น เธอพยายามวาดลอกแบบให้เหมือนผม พอวาดเสร็จจะส่งภาพวาดสองภาพของผมและของรสรินราวกับเป็นภาพวาดโดยฝีมือของคนคนเดียวกัน มันทำให้ผมรู้สึกเสียหน้า ที่ผู้เป็นศิษย์ไม่มีความคิดสร้างสรรค์ของตัวเอง แต่ลอกงานของครูไปแบบไม่ยอมให้ตกหล่น วันรุ่งขึ้นรสรินสอบวาดหุ่นนิ่ง ผมไม่เข้าไปในห้องสอบ แต่จะไปยืนมองทางหน้าต่าง ที่เธอจะยกรูปที่เธอวาดขึ้นให้ผมดูเป็นช่วงๆ ผมดูแล้วก็พยักหน้าว่าโอเคโอเคดีแล้ว พอพักกลางวัน1 ชั่วโมง ผมพารสรินไปรับประทานอาหารกลางวัน พร้อมวิจารณ์ว่า ภาพของเธอมีจุดอ่อนจุดด้อยตรงไหน ควรเพิ่มตรงไหน โดยผมหาได้คิดไม่ว่า ขณะที่ผมพูดสอนรสรินไปนั้น ลูกและหลาน3 คนของครูแจ้ กรรมการคุมสอบก็นั่งฟังอยู่ด้วย ถึงเวลาสอบรสรินเข้าห้องสอบ ผมก็ไปยืนมองผ่านช่องหน้าต่างอยู่ข้างห้องสอบ รสรินวาดภาพหุ่นนิ่งได้ไม่เลว ผมประเมินในใจแล้วว่าเธอต้องผ่าน และรสรินเรียนแบบผมคือวาดวันเดียวส่ง แล้ววันที่เหลือเราก็มาเตะดูผู้สอบคนอื่นต่อ การสอบหลายวิชาที่ผ่านมา ใช้เวลาเกือบ2 สัปดาห์ มีผู้เข้าสอบไม่มาก วิชาวาดเส้นและหุ่นนิ่งมีผู้เข้าสอบราว20 กว่าคน ในจำนวนนั้นมีลูกชายของครูแจ้2 คน และหลานชายอีก1 คนรวมอยู่ด้วย ลูกชายครูแจ้คนพี่มีผิวคล้ำร่างโปร่ง คนน้องผิวขาวร่างเตี้ยล่ำ ส่วนหลานผิวคล้ำ ร่างเล็ก ดูจากฝีมือของทั้ง3 คน ก็ไม่ถึงกับว่าจะดีนัก ผมลืมชื่อทั้ง3 คนเสียแล้ว คงจำได้ขึ้นใจแต่ครูแจ้พ่อของเขา ที่ผมจะไม่มีวันลืม เพราะเป็นผู้ฉุดดึงอนาคตของผมให้หยุดอยู่กับที่ ถึง2 ปี ในการสอบวาดเขียนสีและโท วิชาที่น่าตื่นเต้นและมีผู้เข้าสอบมากที่สุดคือ วิชาภาพร่าง หรือภาพทิวทัศน์ สำหรับบางคนวิชานี้เป็นวิชาที่สอบผ่านยาก จนเมื่อเข้าสอบทุกครั้งจะเกิดอาการเครียดและเกร็ง ส่วนผมกลับเป็นวิชาที่สนุกเพราะสามารถเล่นกับเทคนิคแสงสีและเงาได้อย่างสนุกสนาน ทุกครั้งที่สอบวิชาทิวทัศน์ จึงมีจำนวนผู้เข้าสอบมากกว่าปกติ หลายคนสอบวิชาอื่นๆได้หมดแล้ว มาสอบตกวิชาภาพร่าง หรือภาพทิวทัศน์วิชาเดียว บางคนสอบมาแล้วนับ10 ปี ผู้เข้าสอบมาจากหลายสาขาอาชีพ บางคนเป็นผู้คุมทำงานในเรือนจำ บางคนเป็นตำรวจ เป็นทหาร เป็นครู ครูส่วนใหญ่สอนโรงเรียนราษฎร์อย่างเช่นรสรินเป็นต้น ข้อบกพร่องของรสรินที่ผมมองว่าคงผ่านยากในวิชานี้ คือเรื่องการเดินของเส้นร่าง ที่เรียกว่า perspective คือการเดินของเส้น เส้นทุกเส้นในภาพ มีหลักว่าจะต้องไปรวมกันที่จุดจุดหนึ่งบนเส้นระดับสายตา หรือ horizon line กล่าวกันว่าปีใดข้อสอบออกมาให้วาดทิวทัศน์ทุ่งนาป่าเขากระท่อม ถ้าไม่ไปติดที่รูปคันนาถนนหรือสิ่งก่อสร้าง ที่มีการเดินของเส้นปีนั้นจะมีคนสอบผ่านวิชาภาพทิวทัศน์กันมาก แต่ปีนี้ข้อสอบให้วาดโบสถ์ และสถานที่สอบก็คือโบสถ์ในวัดท่าโพ อันอยู่ไม่ไกลจากบ้านคุณครูน้อมที่ชินพงษ์นั่นเอง ความจริง ผมเคยพารสรินมาฝึกวาดภาพโบสถ์ ที่วัดท่าโพแห่งนี้มาครั้งหนึ่งแล้ว แต่มันยังไม่ภาคพอที่จะทำให้รสรินวาดเป็นหรือเข้าใจหลักการเดินของเส้น ยังเป็นเรื่องที่เธอจะต้องฝึกฝนต่อ และผมก็ไม่คาดหวังที่จะให้รสรินสอบผ่านวิชานี้ในปีนี้ เพราะมันต้องใช้เวลาฝึกเป็นเดือนเป็นปี เช่นเดียวกับผู้ที่เรียนในโรงเรียนเพาะช่าง ที่ต้องใช้เวลาอย่างน้อย 2-3 ปี จึงจะจบหลักสูตรการศึกษา หลังการสอบผ่านพ้นไป4 เดือน ผมคอยเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่หน้าห้อง แผนกศึกษาธิการจังหวัด ก่อนที่จะมีการประกาศผลอย่างเป็นทางการ อาศัยว่าผมมีเจ้าหน้าที่ ที่ผมรู้จัก คืออดีตหลวงพี่ใจสังแก้ว อดีตพระวัดจเมา ที่เคยเป็นทั้งครูสอนนักธรรมและเคยช่วยเหลือให้ผมได้เข้าไปอยู่ที่วัดจเมา ก่อนศึก ท่านสอบได้ชุดครูปก.แล้วสอบบรรจุเข้าทำงานในหน่วยโสตทัศนศึกษา ปัจจุบันก็คือหน่วยศึกษานิเทศจังหวัด เมื่อผมถามว่า พี่จ่ายครับ ไม่ทราบว่าประกาศผลสอบว่าเขียนโทปีนี้มาหรือยัง อดีตหลวงพี่จ่ายครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก็ตอบว่า รู้สึกจะเพิ่งมาถึงเมื่อตะกี้ เจ้าหน้าที่ไม่อยู่จึงยังไม่ได้เอาไปติด เดี๋ยวพี่จะเอามาให้ดู พี่หลวงจ่ายตอบ และรีบไปเอาเรื่องจากซองทั้งปึกใหญ่ มาวางให้ผมเปิดหาเอง ผมรีบเปิดดูเฉพาะ ของจังหวัดนครศรีธรรมราช ทีละหน้าทีละหน้า แล้วต้องอุทานออกมาด้วยความตกใจ โอ้ อะไรกันนี่ เป็นไปได้ยังไง คือ ผม แทบไม่เชื่อสายตา ที่ในจำนวนรายชื่อผู้ที่เข้าสอบได้ จะไม่มีชื่อผมและรสรินอยู่ในนั้นเลย ผมหน้าซีด พูดอะไรไม่ออก แม้แต่จะกล่าวขอบคุณพี่หลวงใจ ที่อุตส่าห์ไปค้นหาประกาศผลมาให้ดู ผมรู้สึกเหมือนตกลงมาจากที่สูง แต่ยังเคว้งคว้างอยู่กลางอากาศ ยังไม่ถึงพื้น ขณะรีบถีบรถจักรยานออกมาจากแผนกศึกษาธิการจังหวัด มุ่งหน้าสู่บ้านพี่หลวงต่างใจ พอถึงบ้านพี่หลวงต่างใจ ผมอยากจะแจ้งให้รสรินทราบ แล้วแต่ตอนนั้นรสรินไปเป็นครูสอนอยู่ในโรงเรียนราชมัธยม ที่เธอไปสมัครไว้ตั้งแต่ปิดเทอม ผมไม่สามารถที่จะแจ้งข่าวนี้ ทว่า ทุกเย็นวันศุกร์ รสรินจะกลับมาพักที่บ้านน้าชายของเธอ ในค่ายทหาร ซอยบ่ออ่าง และก่อนจะไปในค่ายทหาร เธอมักจะมาลงรถเมล์ที่ปากทางบ้านบ่อโพ เดินเข้าบ้านพี่หลวงต่างใจ แล้วให้ผมถีบรถจักรยานไปส่งเธอ แต่นี่ หลายวันศุกร์แล้ว ที่ผมนั่งมองรถประจำทางที่มาจอดที่ปากทาง แต่ไม่มีเธอเดินเข้ามา หรือว่าเธอมาแล้ว แต่พอรู้เรื่องผลสอบ เกิดความผิดหวังเธอจึงไม่อยากมาหาผม ผมคิดเดาไปต่างๆนานา ในหมู่ผู้เข้าสอบหลายคนต่างกะเกงกันว่า ปีนี้ รสรินต้องสอบผ่านทุกๆวิชาที่เหลืออยู่ เพราะได้ผมเป็นครูฝึก แต่พอเอาเข้าจริงตัวผมเองยังสอบตก แล้วจะช่วยคนอื่นให้สอบได้อย่างไร การที่ผมเป็นครูฝึกให้รสรินจึงเป็นเรื่องตลกสิ้นดีแล้วที่ผมบอกกับใครกับใครว่าสอบได้5 ชุด เมื่อคราวที่แล้วนั้น ก็คงจะฟลุก หาใช่เพราะผมมีฝีมือไม่ ต่อจากนี้ คงไม่มีใครที่จะมานิยมชมชื่นผมอีกต่อไปแล้ว ผมเป็นไอ้โง่ไอ้งั่งไอ้จอมหลอกลวงหลงตัวเอง ขี้โม้ โอ้ ผมนึกแล้วทั้งผิดหวังทั้งสมเพชตัวเอง ที่บ้านพี่หลวงต่างใจ วันเวลาผ่านพ้นไปเป็นเดือน รสรินก็ยังไม่มา ส่วนผมไปไปมามาอยู่ระหว่างบ้านศาลาบางปูกับบ้านบ่อโพของพี่หลวงต่างใจ คำตอบที่ผมได้รับจากเจ้าของบ้านว่ารสรินไม่มาเลย มันทำให้ผมคิดไปว่าแน่แล้ว เธอรู้ผลสอบแล้วเธอจึงไม่มา ผมมันแค่คนโง่ที่อวดฉลาด เป็นคนเก่งปลอมๆไม่ได้เก่งจริง เป็นนักฉกฉวยเอาสถานการณ์มาเป็นเครื่องมือหากิน สารพัดสารเพที่พอจะคิดขึ้นได้ นำมาด่าตนเอง ผมรู้สึกเหงา จนพี่หลวงต่างใจกับพี่แอดต่างพากันพลอยวิตกเป็นทุกข์ไปด้วย อีกครั้ง แต่ก็ช่วยอะไรผมไม่ได้นอกจากวันหนึ่งพี่แอดมาบอกผมว่า ได้ข่าวคุณรินแล้ว คุณรินเพิ่งมาที่บ้านจ่าแดงเมื่อเย็นวาน ด้วยความคิดถึง บวกความร้อนใจ ผมไม่อาจจะรอให้เธอเดินมาดังครั้งก่อนๆ จักรยานราเล่สีเขียวค่อนข้างเก่า ที่รับใช้ผมอยู่ตลอดตั้งแต่สึกจากพระ จึงทำหน้าที่พาผมเข้าซอยไปจอดอยู่ที่หน้าบ้านหลังหนึ่งสุดซอยบ้านบ่ออ่าง เป็นบ้านไม้ใต้ถุนสูง ที่ผมเคยไปยืนคร่อมจักรยานรออยู่ที่ลานบ้าน แต่ไม่เคยขึ้นไปบนบ้าน และไม่เคยเห็นหน้าเจ้าของบ้าน ทว่าวันนี้ หนุ่มใหญ่ตัดผมสั้นเกรียน สวมเสื้อยืดคอกลม นุ่งกางเกงสีเขียวขี้ม้า นั่งอ่านหนังสือพิมพ์มีวิทยุทรานซิสเตอร์เครื่องเล็กๆเปิดเพลงลูกทุ่งดังอยู่พอได้ยิน เขาหันมามองตอนที่ผมผ่านประตูรั้วบ้านเข้าไป พี่ครับ รินอยู่ไหมครับ ผมยกมือไหว้และถามอย่างนอบน้อม หนุ่มใหญ่มองผมตั้งแต่ศีรษะจดเท้า สีหน้าเหมือนไม่พอใจ พยักหน้านิดหนึ่งก่อนส่งเสียงเรียกเข้าไป ริน รินมีคนมาหาแน่ ครู่หนึ่ง รสรินก็โผล่หน้าออกมา บูนนั่นเองนึกว่าใคร ต่อหน้าคนอื่นรสรินเรียกผมว่าบูน เพราะจะเรียกว่าพี่ก็ไม่ได้ โดยผมและเธอเกิดปีเดียวกันต่างกันแค่ไม่กี่เดือน รินเพิ่งมาถึง กำลังว่าจะไปหาบูนอยู่พอดีเชิญข้างบนก่อนสิครับ รสรินเอ่ยปากชวน ขึ้นบ้าน แต่ผมสังเกตว่าเป็นไปโดยมารยาท และเจ้าของบ้านดูทีท่าว่าจะไม่ชอบหน้าผมเท่าใดนัก ผมจึงปฏิเสธ ไม่ละครับ ผมมาเพื่อจะถามว่า รินรู้ผลสอบแล้วยัง คือว่าเราสองคนตกหมดเลย รินไม่เสียใจหรอก แสดงว่าการฝึกฝนยังน้อยไป แต่บูนสิ บูนน่าจะได้แต่ทำไมยังตกอีก ก็คง เหมือนริน คือที่จริงฝีมือผมมันยังไปไม่ถึงไหน ยังต้องฝึกยังต้องพัฒนาอีกมาก ผมพูดด้วยความรู้สึกว่า ไม่มั่นใจความเชื่อมั่นในฝีมือที่ตนเองเคยมี เคยเชื่อ มันได้สิ้นสลายลงไปหมดแล้ว เหลืออยู่ก็แต่ความมึนงง เหมือนเรือกลางทะเลที่เจอมรสุมหนัก ฟ้าทุกด้านมืดมิดมองไม่เห็นผล การเดาหรือการคาดหมายใดๆไม่อาจจะสำเร็จ หรือเป็นจริงได้ ดังที่ใครบางคนเคยพูดว่า ความแน่นอนคือความไม่แน่นอน รสรินทำสีหน้าเฉยๆต่อคำพูดของผม ผมเห็นว่าได้คุยกันพอรู้เรื่องแล้วก็เอ่ยปากลา ผมมาแจ้งข่าวรินแค่นี้แหละผมกลับไปบ้านก่อนนะ ผมพูดอย่างคนที่ซ่อนความผิดหวัง ความหมดอาลัยตายอยากในชีวิตไว้ภายใน เพราะวันนี้หากผมสอบผ่านหรือวิชาวาดเส้นที่ต้องสอบเป็นชุดสุดท้าย ของหลักสูตรวาดเขียนโตได้ ผมก็จะยิ่งเป็นดาวตะกาวแสงสำหรับใครๆ และผมก็จะยิ่งมีค่ามากในสายตาของรสริน อนาคตของผมจะแปรเปลี่ยนไปในทันที แต่เมื่อยังสอบไม่ได้ภาพลักษณ์ของผมจะตรงกันข้าม และรินจะไปหานะคะอย่าเพิ่งคิดอะไรมาก รสรินพูดเหมือนปลอบ ก่อนที่ผมจะเดินมายังรถจักรยานที่จอดไว้นอกรั้ว ซึ่งพอผมขึ้นคร่อมและปั่นออกมาได้ไม่ถึง10 เมตรก็ได้ยินเสียงน้าชายของรสรินพูดว่า ไอ้เป๋หลังค่อมคนนี้เหรอ ที่เธอคุยนักคุยหนาว่ามันเก่ง มันมีฝีมือแล้วทำไมมันเองยังสอบตกล่ะ น้าว่าเธอเลิกคบเถอะ น้ารู้สึกไม่ชอบหน้ามันเลย มันคงขี้โม้เสด็จญาติ วันรุ่งขึ้น รสรินมาที่บ้านพี่หลวงต่างใจอีกครั้ง แต่มาเพื่อนั่งคุยกับพี่แอดและพี่หลวงต่างใจมากกว่าที่จะคุยกับผม ผมเริ่มสัมผัสได้ถึงความห่างเหิน และรู้สึกว่าถึงเวลาแล้ว ที่ผมจะบอกเธอว่า ผมคิดอย่างไรกับเธอ มันจะได้รู้แล้วรู้รอดกันไป แต่ผมก็ยังไม่มีโอกาส เพราะวันจันทร์ถึงศุกร์รสรินต้องไปสอนนักเรียนที่โรงเรียนราช ที่รับเธอเข้าทำงาน ขอจบตอนนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ติดตามตอนต่อไปครับขอบคุณครับ